สวัสดีครับ ผมนายปฐมพร ยุทธนาพิเชษฐ์ มาวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง ร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ ตั้งคณะกรรมการปิดเว็บไซต์แม้ไม่ผิดกฎหมาย ของกลุ่ม Ability ในคลิปเขาจะพูดถึงเรื่องการแก้ไขพรบมาตรา 14 วงเล็บ 1 14 วงเล็บ 2 15 และก็มาตรา 20 20 วงเล็บ 4 หลักๆประมาณนี้ครับ ก็เริ่มมาตราแรกนะครับ โดยจะมีการอธิบายในการแก้ไขมาตรา 14 วงเล็บ 1 ไม่มุ่งเอาผิดการหมิ่นประมาท แต่ยังคลุมเครือ เปิดช่องตีความได้ พรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 1 มีวัตถุประสงค์มุ่งเอาผิดการทำเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกลวงผู้บริโภคให้เข้ามาทำธุรกรรมต่างๆ เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นเว็บไซต์จริงๆ หรือเรียกว่าชิปปิ้ง แต่เนื่องจากกฎหมายเดิมเขียนไว้ว่า ผู้ใดนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ทำให้มาตรานี้ถูกตีความไปใช้ลงโทษการโพสต์ข้อความในลักษณะหมิ่นประมาทบุคคลอื่น หรือการใส่ความกันบนโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นการใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์ และส่งผลสร้างความกลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆบนโลกออนไลน์อย่างมาก อะไรคือความผิดตามมาตรา 14 วงเล็บ 1 พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 ระบุว่า ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน การเขียนกฎหมายเช่นนี้เป็นการปิดให้ต้องตีความอยู่มาก ทำให้ลักษณะของความผิดที่ฟ้องร้องเป็นคดีความกันด้วยมาตรา 14 วงเล็บ 1 มีความหลากหลายดังต่อไปนี้ 1. ความผิดต่อระบบ เช่น การปลอมแปลงไฟล์เพื่อแฝงตัวเข้ามาทำลายระบบคอมพิวเตอร์ 2. การหลอกลวง ฉ้อโกง เช่น การปลอมแปลงหน้าเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของสถาบันการเงิน 3. การหมิ่นประมาท ลักษณะของความผิดทั้ง 3 แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือ 2 ข้อแรก เป็นความผิดที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อคนจำนวนมากหรือต่อประชาชน ขณะที่การหมิ่นประมาทเป็นความผิดต่อส่วนตัว นอกจากนี้กรณีความผิดต่อระบบและการฉ้อโกง ศาลมักจะตัดสินใจความผิด ขณะการหมิ่นประมาทมีอัตราการยกฟ้องและถอนฟ้องสูง อย่างไรก็ดีจากสถิติ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2550 จนถึงเดือนธันวาคม 2554 คดีที่ฟ้องร้องโดยพรบคอมพิวเตอร์ที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว เป็นคดีตามมาตรา 14 วงเล็บ 1 มากที่สุด ซึ่งเป็นความผิดประเภทหมิ่นประมาท การฉ้อโกง และเป็นความผิดต่อระบบมากน้อยตามลำดับ โดยในส่วนของมาตรา 14 วงเล็บ 1 ผมก็เห็นด้วยครับ เพิ่มความผิดฐานโพสต์ข้อมูลเท็จที่กระทบความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ จากเดิมที่พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 2 เอาผิดการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ 2 ลักษณะคือ 1. น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ 2. น่าจะก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้ เพิ่มข้อความขึ้นมาโดยเอาผิดกับการเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ 4 ลักษณะคือ 1. น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงของประเทศ 2. น่าจะเกิดความเสียหายต่อความปลอดภัยสาธารณะ 3. น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ และ 4. น่าจะก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ความปลอดภัยสาธารณะและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เป็นคำที่มีความหมายกว้างและเป็นคำใหม่ที่ไม่ค่อยใช้เป็นเงื่อนไขกำหนดการกระทำที่เป็นความผิดและกำหนดบทลงโทษ ยังไม่มีคำนิยามที่ชัดเจนในกฎหมายฉบับใดมาก่อน การนำคำที่มีความหมายกว้างมาบัญญัติเป็นข้อห้ามลักษณะนี้ อาจเป็นการใช้ถ้อยคำที่สอดคล้องกับวัตถุการคุ้มครองความมั่นคงของระบบไซเบอร์และการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นนโยบายรวมของการผลักดันกฎหมายชุดความมั่นคงดิจิทัลทั้งระบบ จึงยังต้องรอดูร่างกฎหมายฉบับอื่นๆ ในชุดกฎหมายนี้ ที่จะเผยแพร่ตามมาอีกด้วย ว่ามีกฎหมายฉบับใดให้คำนิยามของสองคำนี้ไว้หรือไม่แอดมินที่ยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจ รับผิดเท่าคนโพสต์ เพิ่มขั้นตอนการแจ้งเตือน ให้ทำแล้วพ้นผิดตามมาตรา 15 ของ พรบ.คอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 ประเด็นความรับผิดชอบ ของผู้ให้บริการเป็นปัญหาใหญ่ เพราะกฎหมายเดิมกำหนดไว้ว่า ผู้ให้บริการที่จงใจสนับสนุนหรือยินยอม ให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแลอยู่ ต้องรับโทษเท่ากับผู้กระทำความผิด ซึ่งเป็นการสร้างภาระทางกฎหมายให้ผู้ดูแลเว็บไซต์เป็นอย่างมาก ร่างแก้ไข พรบ.คอมพิวเตอร์ฉบับนี้ แม้จะยังกำหนดให้ผู้บริการต้องรับผิดชอบเท่ากับผู้กระทำความผิด แต่ก็เพิ่มบทบัญญัติขึ้นมาว่า มาตรา 15 ผู้ให้บริการผู้ใดให้ความร่วมมือ ยินยอม หรือรู้เห็นเป็นใจ ให้มีการกระทำความผิดตามมาตรา 14 ในระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในความควบคุมของตน ต้องระวางโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดตามมาตรา 14 ให้รัฐมนตรีออกประกาศกำหนดขั้นตอนการแจ้งเตือน การระงับทำให้แพร่หลายของข้อมูลคอมพิวเตอร์ และการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นออกจากระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าผู้ให้บริการพิสูจน์ได้ว่า ตนได้ปฏิบัติตามประกาศของรัฐมนตรีที่ออกตามวรรคสองผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ จุดแก้ไขเปลี่ยนแปลงจากร่างเดิมคือ พฤติการณ์อันแสดงถึงเจตนาของผู้ให้บริการ ซึ่งกฎหมายเดิมเอาผิดกับผู้ใหญ่ที่ให้บริการที่จงใจสนับสนุนหรือยินยอม ส่วนตามร่างฉบับนี้เอาผิดกับผู้ใหญ่บริการที่ 1 ให้ความร่วมมือ 2 ยินยอม 3 รู้เห็นเป็นใจ การให้ความร่วมมือหรือรู้เห็นเป็นใจ ต้องชัดเจนว่าผู้ให้บริการมีเจตนาการกระทำความผิดร่วมกับผู้ที่โพสต์เนื้อหาผิดกฎหมายเองด้วย แต่คำว่ายินยอม ยังเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ว่ากรณีใดผู้ให้บริการพบเห็นข้อความแล้วจะมีเจตนาที่จะยินยอมให้อยู่ต่อไปหรือกรณีใดที่ผู้ให้บริการไม่ได้ยินยอมแต่ทำหน้าที่โดยประมาทเลินเล่อตรวจสอบไม่พบเนื้อหาผิดกฎหมายหรือเนื่องจากความผิดพลาดส่วนบุคคลโดยไม่ได้ตั้งใจสำหรับขั้นตอนการแจ้งเตือน หรือระบบโนติสแอนด์เทคดาวน์นั้นเป็นหลักการใหม่ที่ไม่เคยมีอยู่ในกฎหมายเดิม ร่างฉบับนี้ยังไม่ได้เขียนไว้ว่าขั้นตอนการแจ้งเตือนจะเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ให้บริการจะต้องลบออกภายในเวลาเท่าใด และผู้ให้บริการมีสิทธิอุทธรณ์ได้หรือไม่ร่างฉบับนี้เพียงกำหนดให้รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งกระทรวงที่จะต้องตั้งขึ้นใหม่เป็นผู้มีอำนาจกำหนดรายละเอียดต่อไป จึงต้องขึ้นอยู่กับกฎระเบียบที่จะออกมาในอนาคตอีกด้วยว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ได้หรือไม่เท่าที่ทราบจากร่างในปัจจุบันคือ ผู้ให้บริการที่ไม่ได้ลบข้อความผิดกฎหมายออกภายในเวลาที่กำหนด ยังคงต้องรับผิดชอบในอัตราโทษเท่ากับผู้ผลิตและเผยแพร่ข้อความ หากผู้ให้บริการจะพ้นผิดได้ เป็นภาระของผู้ให้บริการที่จะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าได้ปฏิบัติตามขั้นตอนถูกต้องแล้ว ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูล สั่งบล็อกเว็บไซต์ขัดต่อศีลธรรมได้ แม้เนื้อหาไม่ผิดกฎใดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ฉบับที่ใช้กันอยู่มาตรา 20 เนื้อหาที่เจ้าของที่นำไปขอหมายศาลให้ปิดกั้นการเข้าถึงหรือการบล็อกเว็บไซต์ ต้องมีลักษณะคือ เป็นความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องความมั่นคงของรัฐเกี่ยวกับการก่อการร้ายหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ก่อนหน้านี้แม้ข้าพเจ้าพนักงานตามพรบ.คอมพิวเตอร์จะตรวจพบเว็บไซต์ที่มีวัตถุประสงค์ผิดกฎหมายต่างๆ เช่น เว็บไซต์เล่นการพนัน เว็บไซต์ขายยาโดยไม่รับอนุญาต เว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ก็ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะบล็อก การเข้าถึงเว็บไซต์เหล่านี้ เนื่องเป็นการทำความผิดที่อยู่นอกเหนือพรบ.คอมพิวเตอร์ และอยู่นอกเหนืออำนาจของเจ้าพนักงาน ทำให้ไม่มีกฎหมายให้อำนาจการปิดกั้นเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้ได้ ในการร่างพรบ.คอมพิวเตอร์ ในมาตรานี้ก็สำคัญเหมือนมาตราอื่นๆเช่นกัน เพราะในกลุ่ม Ability จะทิ้งมาตราฉบับนี้ไม่ได้เลย ฉบับล่าสุดมาตรา 20 วงเล็บ 3 จึงกำหนดให้เจ้าพนักงานตามพรบ.คอมพิวเตอร์สามารถขอหมายศาลให้บล็อกเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายอื่นได้ด้วยเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนั้นๆร้องขอมา เช่น เมื่อตำรวจในท้องที่ขอร้องให้ปิดเว็บไซต์เล่นการพนัน เมื่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร้องขอให้ปิดเว็บไซต์ที่ขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือกรมทรัพย์สินทางปัญญาร้องขอให้ปิดเว็บไซต์ที่ขายของละเมิดลิขสิทธิ์ เป็นต้น โดยนอกจากนี้ร่างแก้ไขพรบ.คอมพิวเตอร์ฉบับนี้ยังมีมาตรา 20 วงเล็บ 4 ที่เปิดโอกาสให้เจ้าพนักงานดำเนินการปิดกั้นเว็บไซต์ที่แม้เนื้อหาจะไม่ผิดกฎหมายใดเลยก็ได้ ถ้าเห็นว่าเนื้อหาของเว็บไซต์นั้นขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประเทศและประชาชน โดยมาตรา 20 วงเล็บ 4 กำหนดให้รัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเป็นหน่วยงานใหม่ มีกรรมการ 5 คน โดย 2 ใน 5 คนต้องเป็นตัวแทนภาคเอกชน คณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ปิดกั้นเนื้อหาที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เจ้าพนักงานก็ดำเนินการอนุมัติจากศาลให้บล็อกเว็บไซต์ที่มีเนื้อหานั้นๆได้ นอกจากที่กล่าวมาแล้ว ร่างแก้ไขพรบ.คอมพิวเตอร์ฉบับนี้ยังมีประเด็นใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา เช่น การขยายระยะเวลาที่ให้ผู้ให้บริการมีหน้าที่เก็บข้อมูลการใช้งานคอมพิวเตอร์ในกรณีจำเป็นจากไม่เกิน 1 ปีเป็น 2 ปี การมีเงินเป็นพิเศษให้สำหรับเจ้าหน้าที่งานตามพรบ.คอมพิวเตอร์ การเอาผิดกับการเผยแพร่ภาพตัดต่อไปถึงภาพตัดต่อของผู้ที่เสียชีวิตแล้ว การเพิ่มโทษฐานส่งสแปมโดย ไม่เปิดโอกาสให้บอกเลิก รวมทั้งการเพิ่มโทษการเจาะระบบ หรือทำลายระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง